เออเขาว่ากันว่าก่อนสุขข้างนั้น
เดี๋ยวได้ตกอ่ะหัวเดี๋ยวได้ตกอ่ะมึงได้ตกอ่ะ
ไหน
คุณรู้เดียวเรา
ดีวะ
เพียงใคร
เดียว
เขาเต้นให้กูจัด ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องเอ้ยเมืองเมืองใช่ไหม
ไป
ไป
ไปลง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 
เรื่องรักที่มีในใจ
อย่าด้วยรักที่มีในใจอ่ะ
ฉันพร้อมจะสู้ไป
สู่สู่วันลูก
ต่อสู้จนกว่าจะได้ใจฉันไม่แค่อะไรแม้ตะวันจะลืม
เอ้ ย
แต่ฉันจะทิ้ง
ที่ฉัน
ไปผู้ชา
ความคิดนั้นไปเพื่อ
ย
ปีเซบาปีสัน
จะเคียงข้างเธอ
ดีจะเขา
จิตกรรมของข้าแล้วก็
เอามาไงวะเหี้ย
บอย ชีวิตเดียว มึงมึงมึงไม่เบียวไง
มึงไม่หยิบปืนขึ้นมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยกู reload กู reload
นั่นนั่นฉันรู้ ดูดูดู
ไอ้ไก่โดนเราอะ
โอ้ยกูโดนล้อกูโดน
เอ
ไอ้ไก่มึงบังมึงบังมึงบังกูยิงไม่ได้มึงบัง
๊ ไม่ตาย ไม่มีวันตาย
โอ้โห
ใจมันรู้สัก
แต่ละเพลง
ตื่นยอด
เลย
ไอ้ไก่ข้างหลังไอ้ไก่ข้างหลังไอ้ไก่ข้าง
เราเฮ้ย
เอ๊ะมันไม่มี
หลัง
มีทาง
ทาง
โอ้
เฮ้ยไอ้อ๋อมานิทาน
นั่นไงไม่มีวันตายเหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่
มาตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยิงอยู่คนเดียวไม่มีใครมาซ้อนกูเลย
ตอนนี้เลยก็มันลงกูอยู่
ตอนเหี้ยอะไรมันลุมมึงอยู่ไอ้เหี้ย
มันลุมกูโดนลุมเหมือนกันด้วย
เฮ้ยแป๊บแป๊บกูกูหิวอยู่กูหิวอยู่
เฮ้ยเจะท้องเจะท้องกูไม่สนแล้วอุ้ยปุ๊บปุ๊บ
เก็บเก็บดีไปเก็บดีก็ไม่เก็บดีพี่
เฮ้ยเจอ เออสุด
หยิบปืนขึ้นมา
โอ้ยท้อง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 
เฮ้ยทองทองไอเอิบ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 อยากเข้าไปเอิบไอ้
อุ้ยบิสบิลลอ
เอ้า สองก้อนมาสองก้อนนะสองก้อนเลยเนี่ย
หยิบทองขึ้นมา
ดูทำอะไรอย่างเงี้ยกันละ
ควาย ยิง ยิงทองขึ้นนะ ทองกู
สองมือกลับลง
รัวจัด
ตรงหน้า
ขอบปืนคืนอยู่ไหนอะปืนกูอะขอบปืนคืนอยู่ไหนปืนไหน
เอาก็ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนั้นเหรอ
แล้วมันพันแล้วมันพันแผลตัวเองไงวะ
เฮ้ยใครว่าไอ้คุณที่ปีกอ่ะ
พันไม่ได้เหรอ
เฮ้ยใครขโมยปืน
มีไกด์ว่าพันแผลตัวเองไง
อ๋ออยู่นี่ครับ
ใครขโมยปืนกูไปใครขโมยปืนกูไป
กดกดกดคลิก กดคลิกคลิกซ้ายคลิกซ้ายกดถือ bandage ไอ้คลิกซ้ายยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆกดคลิกซ้าย
เดี๋ยวสารภาพมาใครใคร
ไหนวะไม่ขี้โม้ไอ้เหี้ย
ยืนนิ่งๆแล้วกดคลิกซ้าย
แล้วกูไม่นิ่งตรงไหน
ไม่คลิกซ้ายค้าง
อย่าเปลี่ยนเทพ
ซ้ายค้าง ซ้ายค้าง
เทพ อย่าเปลี่ยนเทพ
ซ้ายค้างกดคลิกซ้ายค้างโอ้
เปลี่ยนเทพ
ตายตายตาย
ไหนวะ
ซ้ายค้างซ้ายค้างซ้ายค้าง
ตายนะ มึงคง
รัวจัดรัวจัดรัวจัด
มึงคงไม่มึงคงไม่ได้ขับผ่าน
ไอ้เหี้ย
มึงจับได้
คุณอธิบายเทพไม่เข้าใจ
ซ้ายค้าง กูไม่ได้ตรงไหน
แล้วบอก เมื่อกี้ไงเมื่อกี้มึงบอกสายค้างไหมมึงไม่ได้บอกสายค้าง
ไอ้ตั้งปิ้งมึงปิ้งก็
กูไม่ได้ตรงไหน
ไอ้ไก่ไอ้เนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ใครใครขโมยปืน
เอาปืนคน
กูจะรู้ไหมกูมีกูจะรู้ไหมกูมีอะไรเฟิร์นเนี่ย
ใครขโมยปืนกู
เฮ้ยกูกดไม่ได
ใครขโมยปืนกู้ ใครขโมยลูกซองกู
ตามตามเด็กยิงได้มาเด็กยิงยิงได้
หยิบปืนขึ้นมา
มือก็ไปดิ
ตามมา
Why not should the move
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันคนแรกเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงบอกว่ากูโคตรเหี้ยเลย ไอ้เอิร์ฟเดินมาไอ้เอิร์ฟเดินมาไอ้เอิร์ฟเดินมา
เอาเยอะ
ยังไง see the moon
อุ้ยไอ้เชี่ยดูด้านขวาดิ
ไอ้เหี้ยกู
ดูด้านขวาไอ้
พวกมึงไม่มาเหรอวะเนี่ย
นู่น
มาเหี้ยอะไร
มา อะไรวะ
อุ้ยขโมยขวาขโมยขวา
เห็นบัตรมือไหมเนี่ยเห็นบัตรมือไหม
มึงเห็นบาดมือจากคาวบอยตรงนั้นห้าคนไหมน่ะ
ขโมยขวาขโมยขวาขโมยขวา
ไอ้เออ
เห็นเขาวันละห้าตัวไหมน่ะ
ไอ้เหี้ยมาว่าอยู่
ไอ้เหี้ย
see the moon มึงแน่
ครับพ่อ
ไอ้เออไอ้เหี้ย
เหี้ยโลภมากลาบอร่อย
ไอ้เหี้ยมึงกลัวข้าวเหนียวจิ้มหน้ามึงก็แต้มแล้วไหน
กูพยายามแล้วกูพยายามแล้ว
แม่งลาบเลยเหี้ยแม่งลาบจัดไอ้เหี้ยตะเกีย
ลาบจัดไอ้สัส
เหี้ยแล้วมากเลย
หน้าโคตรไก่ย่างไอ้เหี้ยตะเกีย
มองจนทาง
เฮ้ยซ้าย
เวลามา
อ่าอินมูนเลยอินมูนเลย
ซ้ายซ้าย
ไม่ไม่แวะไม่แวะไม่อยู่เลย
ตายเหี้ยอะไรตายเหี้ยอะไร
ตาย
เฮ้ย
รวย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 มึงดูดิ
ตาย
ขึ้นแล้ว
มีอะไรบ้างมึงดูดิมีอะไรบ้าง
รวยนะ เออรวยเปล่ารวยปะล่ะ
มึงดูดิมีอะไรบ้าง
รวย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 
รวยไหมอ่ะรวยไหมล่ะรวยไหมล่ะ
จะลงปะล่ะ
ไอ้ไปกูพัก
รวยปะล่ะรวย
ไอ้กูละ
จะลงไหม
ปะล่ะ
เรื่องข้อมึงไงอ่ะ
เอาแล้วไงรวยคนหนึ่งรวยแล้วเนี่ย
รวยรวยรวย
เอา
รวย
ไอ้
ไป
แล้วรวย
เลย
รวยแล้วคนหนึ่งอ่ะ
กูไปเลยดิเอาเอาไปเลยไปเลยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปเลยไปเลย
รวย
เอา
ไปเลย
อยากรวยอ่ะ
เอาไม่มีศพเราชุบไม่ได้นะ
อยากรวยอ่ะอยากรวย
ไอ้ชุบยังไงอ่ะมึงดูดิมันเยอะใจขนาดนี้อ่ะสู้ยังไงอ่ะปืนก็ไม่มีอ่ะ
เนี่ย เฮ้ย วอลเล
อุ้ยตา
อุ้ย
ชิ
อุ้ยห้อง
อุ้ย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 
มู
ห้องนี้ตาทองเต็มเลย
ไอ้โบ๊ทเออ เออ
ห้องนี้ตาทองเต็มเลยใครใครใครยังเหลือโอเคกูกูเหลือไปนึง
เฮ้ย
ไปไปโอ้เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวใครตายอ่ะ
ไอ้ตาย
ใครตาย
ไอ้เอฟเอฟช่วยบิวเอฟเอฟ
อุ้ย
มึงไหวไหมเนี่ย
ไปเกิดต่อหน้ากูเลยไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่
ไหนไหนไหนโอ้โห เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้
ไหนคือไหน
เอามันตายหมดเลยทาม
กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ย
ทำเลย
หญิงบริสุทธิ์กับชายฉกรรจ์ทั้งหลาย
เออไม่เอาอ่ะ
ไม่ไม่เป็นสิบอะ โบงมาแล้วไอ้เหี้ย
โหแล้วไอ้เหี้ย
มากระดาษนี้ผมก็รับไม่ไหวนะครับ
ไอ้ไทม์เดินเดินออกมาตอนตีห้าไทม์เดินออกมาตอนตีห้าก็ได้นะตอนนี้ตอนนี้เดิน
เออเออ
เนี่ยเนี่ยก็รอดูเวลาอยู่
เลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
เราเราผิดหลอกเลยเราผิดหลอกเลย
รอดูเวลา ไปไปไปไอ้ไอ้นิกนิกมึงถือมึงถือกระสุนถือกระสุนเดี๋ยวกูถือปืน
จุ๊บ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 
เอางี้เอาเอ้ยไอ้ทุบยานี่คือคลิกไปที่ตรงพวกมึงใช่ไหม
ชูกูก่อนชูกูไอ้เอฟก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไก่ไอ้เหี้ยแล้วค่อยเราเราไปสี่คนเลย
พวกพวกกูอะมันอยู่ข้างนอกสุดเลยมันชุบง่ายสุด
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันอยู่ข้างในอะโดนลุมประกรรมข้างในเลย
อันนี้ข้างนอกใช่ไหมตังข้างนอก
กู
เออ
แน่ๆใช่ไหม
กู
กูไม่กูอยู่ข้างนอกเลยกูอยู่ข้างนอกสุดเลย
กูเพิ่งเดินออกมากูปล้นได้ไม่ทัน
อยู่หน้าประตู
ครับ
ไรกูเดินออกมากูตัวแตกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะเดี๋ยวทำ
ข้างหลังข้างหลัง
มันไปมันไปแล้วโอ้
เฮ้ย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 ไอ้มันไปมัน
ข้างหลัง
โอ้โอ้
ไปมันไปมันไป
โอ
มันไป้
นั่นแหละไอ้เหี้ยยังไม่ทันไรอ่ะ
มันไปมันไปวิ่งออกไปคนเหี้ยเลยวิ่งออกไปคนเหี้ยเลย
เออ กูไม่จูละกูไม่จูละ
ทำ
กูอันนี้หลอกจริง
ทำ
ว่ะ
ถอยถอยถอยกลับถอยกลับ
ไอ้กูดูดูไลน์นี้กูดูไลน์นี้ก่อนดูไลน์นี้
ถอยก่อนถอยก่อนทำถอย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 ทัน
ไอ้วิ่ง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 
อย่ามึงมึงมองกูอย่างเหี้ยสัตว์มึงมองกูอย่างเหี้ย
ไม่ไม่วิ่งไม่วิ่งเหมือนจะไปอัดตูด
ไปทางวิ่งไปทางวิ่งไอ้ทีวิ่งไอ้นี่วิ่งไอ้นี่วิ่งไอ้นี่ไอ้
เออ
วิ่ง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 
นี่
วิ่ง
ไอ้นี่วิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่ง
ไอ้นี่วิ่งไอ้นี่วิ่งไอ้นี่วิ่งไอ้นี่
วิ่ง โบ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 
ตายยังตายยัง
โบ โบ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเหมือนจะไปอัดตูดใครอะ มาเรามาเราเราต้องเดินอีกครึ่งทางเลย
มึงคิดว่าไงวะไอ้แกนั่งอยู่แล้วกูปลดเก้าอี้มา
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัสไอ้เหี้ยกูตกเก้าอี้เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ชอบสงสัยอะไรปุ๊บทำปั๊บเลยนะไอ้สัตว์มึงหยุดนะมึงหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้
เอ้ยกูกดแซดเลยแกบอกกดแซดเลยดิ
มึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
น้ำมันหมดไอ้โอ้ยน้ำมันหมดกูเติมอยู่
เออกูไม่เหลือแล้ว
ไอ้ทั้ง
เร็วเร็ว
ไอ้ตังไอ้ตังโอ้โหปืนปืนไอ้นี่โอ้โห
ลงไปทำไมอ่ะ
มึงลงมาทำไม
กูลงมาทำไมเพื่อน ใครมีขวานกูมากูไม่มีอะไรติดมือเลยกู
กูใช้สองมั้ง
กูมีแต่ควยอะตอนเนี้ย กูไม่มีอะไรเลย
เซนเซอร์ทันไหมวะ
กูมีแต่คุย
แต่ที่บอกกูไม่ได้คุยดูดูตังในเป๋ากัน
ไม่ใน ในไอ้เหี้ยถ้า ไอ้มิกถ้าถ้าในคลิปถ้าในคลิปมึงก็เซ็นเซอร์เชี่ยตัวเชี่ยนี่อยู่แล้ว
โอ้โห
เราก็ไปควยอะ
หลบไปกูจะ
ดูมาดูมาพูดลูกสอง
ดูด หลบไปกูจะดูด
ดูสาวคุณเลย
เอาเอาไอ้เอิ้มไอ้เอิ้มไอ้เหี้ยหมากูกูจะดูด
อ๋อ
ไอ้ไก่เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงไก่
เยอะแม่มึงกันมึงจะตีทำเหี้ย
เชื่อม
แล้วก็แล้วก็เชื้อเพลิง
กูกลัวแย่ละ
ไม่ต้องเล่น
เอ้ยหมากูหมาก
ไอ้ ไอ้เหี้ยมันตีหมาตาย
ู หมาก
โหดโหูดละยังวะ
ไอ้ทำหมากู
ไอ้เหี้ยตี
เชื้อเพลิง
รอด้วยล่ะ
หมาหมุนเลย
หมา
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
เหี้ย เอ้ยไอ้ตาจะดูดหมาเลย
เออหมาก
ซ้ายซ้ายซ้ายมือมีบ้านซ้ายมือมีบ้าน
ู